รีวิวลองอยู่วันนี้ครับไทยจะพาไปดูคอนโดสุดพิเศษที่สามารถเลี้ยงน้องๆหนูๆที่คุณรักได้ครับแถมวันนี้ไทยไม่ได้มาแค่กับหลิงหลิงคนเดียวนะไทยพาน้องยูกิมาด้วยจะเป็นอย่างไรไปลองอยู่กันเลยครับ
ไปไปปลุกพ่อกันนะ ไปไปปลุกคนดีกว่า ไทยตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
อ
ตื่นได้แล้วตื่นได้
ืมนอนต่อไม่ได้เหรอ
ยูกิยูกิ
คืนดูบอลดึก
เด็กคนขี้เศร้า
อ๋ออยากนอนต่อจังเลย
เรา ตื่นได้แล้ว วันนี้เรามีรีวิวลองอยู่นะ
เดี๋ยวขอตื่นตั้งสติอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหา
โอเคได้ ให้เวลาสองวิ เดี๋ยวเจอข้างนอกนะ เดี๋ยวร้องนอก
โอเคจ้ะ
ไปยูกิไปแล้ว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 เร็วๆนะ
พายุกิไปอยู่ข้างล่างกันอืม อืมเดี๋ยวพายุกิออกไป อ่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปรีวิวลองอยู่กันนะฮะว่าที่นี่จะมีอะไรพิเศษบ้างแต่ตอนนี้ขอไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
ยูกิ ยูกิ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ต้องแบบนี้สิครับถึงจะเรียกว่าสดชื่นอย่างแท้จริง
โอ้โห มาลองอยู่จริงๆเนาะ
<laughs> จริงๆ
วันนี้เรามาบอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเรามารีวิวลองอยู่กันที่ไหน
ใช่ครับวันนี้เรามารีวิวลองอยู่กันที่ Metris พัฒนาการเอกมัยนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเป็นคอนโดแบบ Pet Friendly ด้วยก็คือน้องแมวน้องหมาเนี่ยสามารถที่จะอยู่กันได้แบบสบายใจเลยนะครับผม
อืม อืม
มาในสไตล์ Mid Century Modern ด้วยนะฮะต้องบอกว่าหลายอย่างน่าสนใจมากฟังก์ชันก็น่าสนใจนะที่สำคัญนะส่วนกลางตัดจัดเต็มมากๆอืม่
อืม อา ต้องบอกว่าที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆเลย เพราะว่าฟังก์ชันของห้องที่นี่นะคะ
อืม
น่าอยู่แล้วก็สวยมากๆเลย
ครับ
และสำหรับห้องที่วันนี้เนี่ยเรามาลองอยู่กันก็จะเป็นห้องแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะขนาดอยู่ที่
ครับผม
ห้าสิบเก้าจุดสองหนึ่ง ตารางเมตรกว้างเออให้ยูกิอยู
อืมกว้างนะกว้างมากก็คือเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้อง่แมวได้เต็มที่สบายใจเลยนะครั่บผมนะอ่ะ
ใช อืม
รู้สึกว่าวันนี้คุณผู้ชมเหมือนมีคนบอกว่าจะทำอะไรให้กินจะมาเป็นเชฟอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ไหนยังไงนะ
อ่า ได้สิ เดี๋ยวจะไปเตรียมของให้แต่ว่าเดี๋ยวตามมาด้วยนะ
<laughs>
ต้องการลูกมือ งั้นเดี๋ยวไปเตรียมของให้
โอเคครับ
ไปแล้ว
ไหนยูกิ ไหนตื่นมาเล่นกันหน่อยสิตื่นมาเล่นกันหน่อยสิโอ้โหคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าอย่างที่หลิงเขาบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยอยู่แบบสะดวกสบายมากๆเพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นห้องหน้ากว้างครับทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราได้อยู่บ้านเลยนะฮะจะมีความโปร่งโล่งจาก floor to ceiling เนี่ย สองจุดหกห้า เมตรครับเรียกว่าสูงโปร่งมากๆเลยนะครับแล้วก็การออกแบบแบบ Open Plan นะฮะเป็นห้องนั่งเล่นยาวมาจนถึงโซนรับประทานอาหารแล้วก็ยาวมาจนถึงโซนครัวนั่นเองนะครับการใช้ชีวิตเนี่ยเชื่อมต่อแล้วก็ลื่นไหลมากๆเพราะฉะนั้นแล้วได้เวลาไปช่วยหลิงทำอาหารแล้วครับอ่ะเชฟครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับวันนี้
โอ้ยนี่พอได้ทำอาหารจริงๆนะรู้สึกว่าชอบโซนครัวมาก
ชุบ อืม มันแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าที่นี่เขาก็แบบว่า built-in มาให้แบบนี้เลย
แบบนี้เลยได้อย่างนี้เลยคือซื้อปุ๊บได้อย่างนี้เลย
ใช่ เนี่ยสองคนทำอาหารสบายสบาย
อืม มี มีช่องแบบสวิตช์กันด้วยคุณผู้ชมฮะก็คือ
อ่าเห็นไหมเดิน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 สวนกันได้เออ
สลับกันไปสลับกันมา สบายมากเลยนะนี่มีเตาสองหัวแล้วก็ฮูดดูดควันมาให้ด้วยครบเลย
อืม อ่าหลังมีซิงค์ด้วยนะคะมีซิงค์ให้ด้วย
อ๋อก็คือได้อย่างนี้มาเลยนะ
ใช่เนี่ยวางเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบก็แบบวางให้ดู
ที่ไทยชอบสุดๆนะฮะคือเขาก่อ backsplash มาให้ด้วยอ่าสมมุติว่าแบบเราทำอาหารหนักๆเนาะมันกระจายอะไร
อ่า เลอะปุ๊บเช็ดปั๊บ
อย่างเธอเนี่ยโอ้โหทำครัวทีซะไม่อยากจะพูดถึง
ออกปุ๊บ <laughs> มันก็จะเช็ดง่ายไง
อ่ะมันก็จะสะดวกไง
อ่า นี่แล้วก็จะมีแบบว่าตู้ต่างๆให้เราได้เก็บของเพียบ
<laughs> ครับ ใช่เยอะมากตั้งแต่ตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นนะฮะแล้วก็แค่ข้างบนไม่พอข้างล่างก็มีเหมือนกันนะครับมีช่องใส่ไมโครเวฟตรงนี้นะฮะ
ใช่ อืม อืมอ่าวางเครื่องซักผ้าก็ได
ตรงนี้ได้แล้วก็มีตู้เก็บใต้ซิงค์อีกตู้หนึ่งด้วยใช่ไหมอืม
้อ่า ใช่ใช่ใช่ นี่
แล้วก็รวมถึงตรงนี้นี่ก็เก็บช้อนส้อมจานชามด้านล่างตรงนี้ได้
อ่า ลองซิว่าลิ้นชักเป็น soft close ไหม
ปุ๊บอ่าถนอมอายุการใช้งาน
น่า งั้นเดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วทำอาหารต่อดีกว่า
เอาได้ดิครับผมอ่าเริ่มนะ
โอเคค่ะ
โอเคตรงไหนดี
นี่เนี่ยสปาเกตตี้มาแล้ว
อ่าโอเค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 เดี๋ยว
เสร็จแล้วหอมมาก ไปเราไปกินกันดีกว่า
โอเค โอ้โหอาหารก็น่ากินบรรยากาศก็ดีดีอยู่ห้องนี้มีความสุขที่สุดเลยละหลิงจ๋า
จะบอกว่าถ้าพูดว่าไม่น่ากินจะให้ไปนั่งกินที่ระเบียงคนเดียว
ไม่คิดเลยไม่คิดจริงๆนะว่าเธอจะใจไม้ไส้ระกำให้ฉันไปนั่งกินอยู่ตรงระเบียงระเบียงกว้างเข้าใจแต่ในห้องเนี่ยมีตั้งสองห้องนอนขอสักห้องได้ไหม
ดีไหม หอมมาก ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นห้องของหลิงกับยูกิลูกรัก
ลูก พูดแล้วก็มาแล้วเนี่ย
อ้าวอุ้ยมาพอดีเลย
โอ้โหเหมียวน่ารักมาก
ให้อาหารให้อาหารยูกิหน่อยเร็วไทย
อายุกิมากินข้าวก่อนนี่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 อากินหน่อยกินหน่อยขนมเนี่ยหนูชอบไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออพี่จะอยู่ตรงไห่น เฮ้ย
ที่นี่เขาให้เลี้ยงสัตว์ได้ก็ไม่เกินสิบห้าโล
ใช่ เออสำหรับคนรักสัตว์นี่แบบชอบเลยเนาะ
ใช่ถูกต้องก็ต้องบอกว่าเขามีที่สำหรับน้องหมาน้องแมวคุณผู้ชมฮะกว้างขวางเยอะมาก
ใช่
activity น้องๆเนี่ยไม่มีเบื่อแน่นอน
เออเดี๋ยวจะพาลงไปดูกันด้วยเนาะ
ใช่
ดีเป็นคนทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก
อืม หน้าที่อะไรเลี้ยงแมวอ่ะ
ใช่ให้อาหารด้วย เดี๋ยวพอให้อาหารเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเรามากินต่อ
<laughs> ใครกินต่อ
กินของเราไม่ได้กินของน้อง
อ๋อนึกว่าจะกินของแมวต่อโอ้
<laughs> ว้าย
ลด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 อ่าแมวอิ่มแล้วก็ได้เวลาที่ปุถุชนอย่างเราต้องอิ่มตามนะฮะ
อิ่มจริงอืม
โอ้ที่จริงแล้วตรงนี้เป็นมุมที่ดีมากเลยนะไทยชอบมากเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นช่องรับแสงบานใหญ่เนาะก็คือรับแสงธรรมชาติได้ทั้งวัน
อืม อืม
นะแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมีแสงสว่างมากขึ้นโปร่งโล่งมากขึ้นด้วย
ใช่จริงๆก็เป็นมุมโปรดของหลิงเลยนะเพราะว่าแบบนอกจากว่าเราจะกินข้าวแล้วเราก็ยังเป็นมุมแบบทำงานก็ได้นี่แบบเปิดคอมทำงานตรงเนี้ยหูออกไปคือแบบ
อืม ดีจังเลย อืมอืม อืม
หัวปิ๊งเลยหัวแล่นเลยเพราะว่าเราเห็นวิวสวยๆเห็นวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ลมแบบโหดีแล้วยิ่งถ้าสมมติเราเปิดไปข้างนอกคือแบบเปิดระเบียงปุ๊บนะ
อืม ก็จริง อือ
โอ้โห วิวเมืองคือแบบสวยมากกลางวันกลางคืน
มันอิ่มใจฟูใจเลยเนาะตรงนี้เนาะ
เออเพราะว่าที่นี่นะเขาเป็นคอนโดสูงถึง
อืม
ยี่สิบเก้า ชั้น อ่าใช่แล้ว
อ๋อสูงมากเป็น high rise เลย
เนี่ยตรงเนี้ยเราจะทำเป็นแบบ
อืม
create เป็นมุมทำงานก็ได้
อืมอืมก็จริงก็จริงเนาะ
อ่าได้เลยเนี่ยเป็นแบบว่าหูเชื่อมกันหมด
คือพื้นที่เขากว้างมันแบ่งสัดส่วนได้ง่ายด้วย
อืม ใช่
เนาะโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยตรงนี้อ่ะแต่ว่าอาหารข้างหน้านี้เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
อ่าหิว หิวแล้ว กินเลย เพราะว่าแมวอิ่มแล้วเราก็ต่อได้เลยโอเคมากินกัน
<laughs> อ่ะโอเคได้เลยได้เลยมาเริ่มกินกันโอ้โหหลิงเชื่อเลยว่าเธอกินเยอะมากจริงๆไทยเพิ่งกินจานเดียวเธอกินหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> อิ่ม
เอา <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้จัดการจานชามให้
โอเค
โอเคครับ
เอ้ย ไปเล่นกับยูกิกันนะ
อ๋อได้ได้ได้ตามสบายเลย
อุ้ยเขาอยู่นี่ ไปค่ะ เข้าห้องไปนอนกันเนาะอุ้ยอืม อะไรนะไปเล่นกันนะคะ
ไหนทำอะไรกันอยู่หืม
อุ้ยยูกิต้องชอบห้องนี้แน่ๆเลยดูดิ เคิมเลยเคิมเลย
โอ้โหชอบมากเลยใช่ไหมเนี่ยอืม
น่ารัก
อย่าว่าแต่แมวเลยไทยก็ชอบเหมือนกันห้องมันกว้างขวางขนาดนี้เนาะแล้วก็มีที่วางโต๊ะหัวเตียงสองข้างนี่ขนาดวางเตียง
อ่า
king size ยังมีที่กว้างขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ อืม
นี่นี่ตู้เสื้อผ้านี่ก็ built-in ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นี่
เออทำเป็น walk in closet อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันอืม
ใช่เลย แล้วก็ที่ห้องนี้เนี่ยก็คือมีห้องน้ำในตัวนะ แล้วก็แบบแยกโซนเปียกโซนแห้ง
อืม
แล้วก็ที่แบบหลิงชอบมากเลยก็คือนี่เลย ปลายเตียงเนี่ยเขาก็จะมีแบบหน้าต่างบานใหญ่สองบานใช่ไหม อย่างเวลาตอนกลางวันอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แบบไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็นี่เลยผ้าม่านทึบอย่างเงี้ยเราก็ลูดปุ๊บ ก็ได้แสงธรรมชาติ
เออดีเนาะคือมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่ามัน
อ่า
warm ขึ้นอ่ะ
ใช่เนี่ยแล้วก็นี่เลยเราจะวางทีวีดูดิห้าสิบนิ้ว
เออมัน cozy
up ได้เลยโอ้สบายเลย
สบายสบายเลย
พูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าจะดูซีรีส์ซะหน่อยไทยดูด้วยกันไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้งานเข้าด่วนเลยอะเดี๋ยวจะไปเช็คก่อน
อืม อ๋อเหรอ โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวหลิงดูซีรีส์รอแล้วก็ไทยทำงานเสร็จนะ เดี๋ยวพายูกิไปเดินสวนข้างล่างไหม
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยงั้นดีลตกลง
โอเค ได้เดี๋ยวเจอกัน ยูกิอยู่ไหนคะ
รอสักครู่นะคุณหนูยุกิครับผม
ยูกิอยู่ไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวรีบทำงานก่อนเดี๋ยวมา
ยูกิมาดูซีรีส์กัน
โอเคต้องบอกว่าห้องนี้ดีคุณผู้ชมครับคือเขาให้ห้องนี้มาเนี่ยเป็นห้องที่กำลังพอดีเลยนะสามารถที่จะทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้หรือเป็นห้องนอนอย่างนี้หรือว่าจะทำเป็นห้องของน้องหมาน้องแมวก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างกำลังดีเลยนะฮะแล้วก็มีเพดานที่สูงสามารถที่จะระบายอากาศได้ดีตรงหน้าต่างตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นช่องรับแสงบานใหญ่เหมือนกันนะครับก็รับแสงได้ทั้งห้องเลยรวมถึงเป็นกระจกบานกระทุ้งด้วยนะฮะสามารถที่จะระบายอากาศได้ดีมากๆเลยแหละครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มีห้องนี้ก็ดีก็คือเราไม่ต้องไปกวนทางนู้นเขาสบายมากเลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีบเช็คงานให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็จะพาทุกคนลงไปดูด้านล่างกันนะฮะว่า Facility ของที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ไทยทำไรอ่ะ
อืม
ต้องแอคขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันฉันตกใจหมดเลยนะฉันกำลังเสพงานศิลป์อยู่ อันนี้มีคอนเซปต์นะศิลปินเนี่ยเขาใช้คำว่า mid century เพื่อที่จะสร้างสรรค์งานนี้
เสียงเปลี่ยนด้วยนะตอนเนี้ย
จริงๆเอ้ยไม่คุณต้องมองให้ออกงานงานอาร์ตคุณต้องมองให้ออกจริงๆคำว่า
งานอาร์ตไงเนาะ อ่า
mid เนี่ยเขาตีความเป็น mid day midnight แล้วก็สร้างสรรค์สีเนี่ยเข้ามาในลวดลายแบบนี้ เพื่อจะทำให้ห้องเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีสีสัน แล้วก็มี layer นั่นเอง
อ่า แต่มันสวยมันสวยดีเนาะแต่จริงๆ
เข้าใจไหมคุณเข้าใจไหม อืม
ตอนนี้เราควรไปเปลี่ยนชุดไหม
อ๋อเปลี่ยนชุดได้สิ
เราจะไปเดินสวนกันกับยูกิ
อ๋อ <laughs> โอเคออกออกจากโหมดแบบว่าเสพงานศิลป์ก่อนโอเคได้ได้ได้ไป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 
โอเค โอเคไปเปลี่ยนชุดไป เดี๋ยวเจอกัน
จ้ะ มาวันนี้เราจะพายูกิไปทำอะไรกันครับ
วันนี้ค่ะเราจะพายูกิไปเดินเล่นกันนะคะ
อืม อื
และต้องบอกว่าด้านหน้าของโครงการเนี่ยเขาจะมีมุมบาร์บีคิวด้วย
ม ครับ อ่า
สามารถที่จะแบบว่ามาทำแบบหมูกระทะปิ้งย่างได้ ลูกบ้านใช้งานได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะฮะคือถ้าเราอยู่ข้างในโถงล็อบบี้ตรงนี้เนี่ยเรามองไปข้างนอกเราก็เห็นสีเขียวแล้วนะ
อืม อืม อ่า
ใช่ตรงนี้โถงล็อบบี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าโปร่งโล่งสบายมากนะครับผมเพราะว่าเป็น double volume ด้วยนะฮะแล้วก็มีที่นั่งเยอะ
ค่ะ
พอญาติมาเพื่อนมาก็มานั่งรอเราตรงนี้ก่อนก็ได้ใช่ไหมฮะอืม
อืม ค่ะนอกจากส่วนนี้เขาก็ยังจะมีเป็นแบบห้องให้แบบมาใช้บริการได้นะคะมีเป็น
ครับ
multi purpose นะคะ แล้วก็มีเป็น co-working space ด้วย อย่างใครที่แบบว่าทำงาน
อืม
work from home เนอะหรือว่าแบบเป็น
ครับ
freelance อย่างเงี้ย ก็คือสามารถที่จะแบบยกโน้ตบุ๊กมาเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงานด้านล่างได้เลยนะคะก็
ใช่แล้วครับ
เรียกได้ว่าเห็นพื้นที่สีเขียวสบายตาแน่นอนค่ะ
ครับผม
แต่ว่านอกจากตรงนี้เนี่ยด้านหลังเขามี mailbox ด้วย
อืมอืม อ๋อครับผม
อ่าก็มาใช้กันได้นะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราพายูกิไปเดินเล่นกันดีกว่า
ครับ
น้องเขานั่งแล้วนะเนี่ย
<laughs>
เราไปออกกำลังกายกันดีกว่านะยูกิ
ใช่ คือเดี๋ยวเราจะพาไปตรง pet zone กัน
เป็น pet zone ใช่
อ่าโอเคคุณผู้ชมฮะไปดูกันดีกว่าว่า pet zone จะเป็นอย่างไร
ไปค่ะฮึบสู้ๆ go
ไปไหมพร้อมไหม สามสองหนึ่งไป อ่าตอนนี้ก็เป็น pet zone นะฮะที่คนรักน้องหมาน้องแมวเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆนะฮะเพราะว่ามีพื้นที่ให้น้องวิ่งเล่นแบบกว้างขวางด้วย
อืม อ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็มีรั้วล้อมรอบนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีทั้งหญ้าเทียมแล้วก็หญ้าจริงที่อยู่ด้านหลังของเรานะฮะให้น้องได้สัมผัสธรรมชาติแบบแท้จริงเลย
ใช่ค่ะนอกจากแบบว่าน้องหมาน้องแมววิ่งโซนนี้ได้ใช่ไหม
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะวิ่งไปกับน้อง นี่รอบๆนี้เลยก็คือวิ่งรอบๆนี้ได้เลยนะ
อืม ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่นะฮะแล้วก็ยังมีที่อำนวยความสะดวกให้น้องหมาน้องแมวเราด้วยนะฮะอย่างมีถุงดำเก็บการขับถ่ายของน้องใช่ไหมแล้วก็มีที่อาบน้ำให้น้องด้วย
อ่า ค่ะ ตอนนี้เหมือนยูกิอยากจะวิ่งแล้ว เราปล่อยให้น้องวิ่งเล่นไหม
เอาป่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 ามาเล่นกันดีกว่า
ไปเลยวิ่ง
อุ้ยจุ๊บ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 
วู้
อันไหน
นี่ไปค่ะไปค่ะ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
ไปค่ะ
ให้ชอบ
อืมเป็นไงมั่งไทย เหนื่อยไหม
ใครเหนื่อย
หลิง
<laughs> เอออ่ะอ่ะอ่ะพักก่อนไหม
ได้เลย
มาถึงยูกิอะพักก่อนไหม
เดี๋ยวให้ยูกิไปพักนะ แล้วเดี๋ยวส่วนเรา เราไปดูมุมบาร์บีคิวด้านหน้า
เออเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้วย
ไปไหมยูกิไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ไปไหม อ่ะให้พักก่อนละกัน
อืมดูเขานอนเลยนะ
อืม
ไปยูกิไปฮึบ นี่ไงนี่ไงโซนนี้สายบาร์บีคิวปิ้งย่าง
หมูทะด้วยได้ไหม
ต้อง love สิ่งนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนเอาเลยไหม
วันนี้เลยเหรอ
เบอร์พร้อมที่พร้อมแล้วเหลือแค่
ไม่
พักพวก
ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ทำไม
จะไปชั้นเจ็ดก่อน
อ่า facility อยู่ชั้นเจ็ดคุณผู้ชมครับ
อ่า บอกว่าอยากว่ายน้ำเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำเลย
ฉันบอกเธอเมื่อไหร่
เธอบอกว่าอยากว่ายไง
<laughs> ฉันหยอกเล่น
<laughs>
โอเคคุณผู้ชมครับไปชั้นเจ็ดกันไปดู facility ครับ
ไปค่ะ
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ชั้นที่เจ็ดนั่นเองนะฮะ
เจ็ดค่ะ
facility อยู่ชั้นนี้
ใช
นะฮะมีหลายอย่างให้เลือกเล่นเลยคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะครับผมสระว่ายน้ำมีแบบว่าที่นั่งดูพระอาทิตย์สวยๆด้วยรวมถึงตรงนี้เลย
่ อืม อ่า
หลายอย่างอย่างนี้วันนี้จะทำอะไร
โอ้โห แต่งเต็มขนาดนี้ถามได้ มาฟิตเนสสิยะ
อย่าไปถ่ายรูปแล้วกลับบ้านแบบที่เคยทำนะไม่เอานะ
อันแน่รู้ทันรู้ทัน เดี๋ยวรูปหนึ่งปุ๊บกลับล้อเล่น
<laughs>
วันนี้ช่วงนี้บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาฟิตเนส ขอสักหน่อย
อ๋อซะหน่อย
อ่า
เออนะนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไล่กันแต่ตรงนี้ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยแล้วกัน
อ่านึกนึกว่าแบบตอนนี้ไม่ได้จะรีวิวแล้วเพราะว่าห่วงยางเขาพร้อม
ตอนแรกจะเอาแบบยูนิคอร์นมาแต่ว่า
<laughs> เหรอ
รู้กันซะก่อน
อ๋อเหรอโอเค
เออก็เลยเอาแบบนี้มาละโอเค
โอเค ว้าว มุมนี้เนี่ยสามารถที่จะมาดูแบบพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์
ตก
เออหนูก็จะไม่เล่นด้วย คือแบบเป็นเป็นแบบวิวที่ดีมากเลยนะวิวสวย
ใช่คือถ้าช่วงเย็นๆอย่างนี้นะโอ้โหขอแบบว่าเครื่องดื่มสักแก้วนึง
อ่า
แล้วก็คนรู้ใจอยู่ข้างๆนั่งพลอดรักกันสองคน ผัดกันดื่มไปคนละอึกสองอึกโอ้โหโรแมนติกอะไรขนาดนั้น
อ่านอกนอกจากมุมนี้พ่อรักได้ มุมนั้นก็พ่อรักได้เหมือนกัน
<laughs> เอาไหนไหนไหนพาไปดิ
อ่าเป็นมุม sun deck นะคะ เขาจะมีแบบว่าให้นั่งแบบนั่งชิลๆใครอยากมาปิกนิกก็ได้อ่า
โอเค
อุ้ยอุ้ยวันนี้ฟ้าสวยมาก
ฟ้า
ถ้าไม่ส่งมา ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ
<laughs> อ่ะอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะครับไปกันต่อไปกันต่อ
อ่าใช่แล้วก็ไปกันต่อค่ะ
โอ้โหสระว่ายน้ำสวยมาก
สวยมากคุยเหมือนอยู่รีสอร์ทอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
เออใช่อู้น้ำก็เย็นอู้อย่างนี้ถ้าต้องมาว่ายน้ำเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว
หอ เหมือนไม้มันเป็นไรไม่รู้นะไทยเดี๋ยวขอดูหน่อย
มันเป็นยังไงวะ
นะคะดูหน่อยหยิบออกมาหน่อย หันมาไป <laughs> ไทยรีบเหรอเขาอยากว่ายน้ำนะคะ ก็เลยส่งให้เลย เดี๋ยวหลิงไปฟิตเนสนะ
ไม่ได้เลย คนคนนี้คือจิ้งจอก คือนางร้าย คือคนที่เชื่อไม่ถือไม่ได้คุณผู้ชมครับผมต้องบอกนะว่าการได้ลงน้ำแบบนี้ชมวิวแบบนี้นะฮะ เรียกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะ รอบๆตัวเรา มันมีความสุขมากๆ แล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะฮะเวลาทำงานมันเหนื่อยๆหนักๆ จะเวลาไหนก็ตามแต่นะ จะช่วงเช้า ช่วงบ่ายเนี่ยถ้าอากาศดีๆลงมาว่ายน้ำหรือช่วงเย็นเนาะช่วงพระอาทิตย์กำลังตก หรือช่วงตอนกลางคืนนะฮะก็จะเห็นแสงไฟของเมืองสวยงามประดับประดาเต็มไปหมดเลย แล้วก็น้ำที่นี่ครับเป็นระบบเกลือด้วยนะครับผมแน่นอนว่ามีความสะอาด แล้วก็ให้ความสดชื่นของเราได้แน่นอนนะครับจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยระยะทางค่อนข้างจะไกลมากๆนะผมคิดว่าถ้าผมว่ายไปว่ายกลับอยู่ประมาณรอบเดียวครับรอบเดียวก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ที่คิดนี่ไม่ใช่อะไร คิดว่าจะถึงรอบหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าหนูเอ้าอะไรนั่นน่ะ กำลังคุยอยู่กับคุณผู้ชมไม่ต้องมายุ่งเลย โอ้โห <laughs> อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวส่งไปให้หลิงรีวิวภายในฟิตเนสดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตัวส่วนตัวผมเนี่ยขอ เวลาไปว่ายน้ำและพักผ่อนกันนิดนึงนะครับ
ได้เวลาของหลิงแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาฟิตเนสใช่ไหมแต่ว่าเราต้องพาทัวร์ก่อนว่าหูที่นี่เนี่ยเครื่องเขาครบจริงๆนะ มีทั้งแบบลู่วิ่ง ปั่นจักรยาน weight cardio คือแบบใครที่เป็นสาวออกกำลังกายเนี่ย love แน่นอนนะคะ และที่สำคัญต้องบอกว่าสิ่งที่หลิงชอบเนี่ยก็คือนี่เลย เอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะ เป็นการเล่นแบบว่าเส้นสาย แสงไฟทำให้เวลาที่เราแบบกำลังฟิตเนสแล้วมันรู้สึกแบบ active อะไรแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยนอกจากแบบข้างในโอเคละ เราเห็นวิวข้างนอกท้องฟ้าเห็นวิวแบบสีเขียวอะไรเงี้ยนี่คือเวลาเวลาออกกำลังกายแล้วมันแบบเห็นวิวอย่างเงี้ยมันมันมีแรงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวหลิงขอวิ่งก่อนละกันวันนี้ฟิตมากนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเลย ระดับหลิงมันต้อง speed สัก ยี่สิบไหมตายพอดี อ่ะสักสิบละกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย โดดเลยวู้ แอลผู้ชาย ฟิตเนสเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เรียกเหงื่อดีมากๆเลยนะ หลิงชอบห้องฟิตเนสที่นี่นะคะ เครื่องครบมากๆเลย แต่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจไทยอยู่ไหน เดี๋ยวไปตามก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปโครงการกันค่ะ ไทยอยู่ไหน อยู่นู่นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ ย แกล้งฉันตกน้ำเหรอ
ตกใจจริง ตกใจจริงทำไม
เธอผลักฉันตกน้ำเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วแต่เมื่อกี้กลัวจริงๆนะเนี่ย
แหม <laughs> ได้เวลาแกล้งคืน
เกลียดจังหวะ แล้วไม่อาบน้ำเร็วว่ะ
เธอทำอะไรอยู่มัวจะถ่ายรูป ถ่ายเป็นร้อยเป็นพันรูปยังไม่ได้รูปสัก่ทีก็เลยไม่เสร็จฟิตเนสอะดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช ไม่ใช่แบบนั้นสามสิบรูปเองเอาเหรอ
จริงเอามา <laughs> ฉันพร้อมแล้ว
เอาเหรอเดี๋ยวงั้นงั้นงั้น
ฉันพร้อมแล้วตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวหลิงรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปโครงการแล้วกันเนาะโอเค
โอเคครับผมได้เลยปะ
คุยกับคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย
เอาอันนี้ชอบทิ้งเนาะทุกคนชอบทิ้งจริงๆเลยเนี่ยเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไปสรุปโครงการกันครับ
ถึงเวลามาสรุปโครงการนะคะกับ Metris พัฒนาการเอกมัยค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นคอนโด high-rise พร้อมอยู่ ยี่สิบเก้า ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิตค่ะ
ใช่แล้วครับผมนอกจากห้องแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำอย่างที่เราพาไปชมกันมาแล้วนะครับยังมีแบบหนึ่งห้องนอนและก็สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำให้เลือกสรรกันอีกด้วยนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับผมเพราะว่าหนึ่งชั้นเนี่ยมีเพียงแค่สิบห้ายูนิตเท่านั้นคุณผู้ชมครับเรียกว่าส่วนตัวส่วนตัวเนาะ
อืม อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวมถึงที่นี่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นคอนโดแบบ Pet Friendly นะครับผมนี่เลยสามารถเลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้อย่างสบายใจแน่นอนนะฮะว่า Facility แล้วก็รวมถึงส่วนกลางเนี่ยมีกิจกรรมให้น้องหมาน้องแมวได้ทำกันเยอะมาก
ใช่ค่ะสำหรับที่นี่นะคะเรื่องของรูปแบบอาคารค่ะเขาก็จะเป็นแบบ
อืม
New Urban Lifestyle นะคะ
ครับ
ก็จะมีการแบบว่าใช้เป็นแบบสีสัน
อืม
เส้นลวดลายต่างๆนะคะทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกระชุ่มกระชวยมีสีสันในชีวิตอะไรอย่างนี้สนุกขึ้นใช่ค่ะ
ครับ อืมรู้สึกสนุกสนานมากอะไรอย่างนั้นนะฮะพูดถึงการเดินทางบ้างดีกว่าฮะสะดวกสบายสุดๆนะฮะเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเข้าถึงทางด่วนแล้วนะครับผมแล้วก็เพียงแค่ห้านาทีสามารถเข้าถึงย่านเอกมัยทองหล่อได้ด้วย
อืม ค่ะแล้วก็ แปดร้อย เมตรนะคะถึง Airport Rail Link รามคำแหงนั่นเองค่ะ
ครบเครื่องขนาดนี้คุณผู้ชมครับห้อง One Bedroom เนี่ยเขายังการันตียิวขายพร้อมผู้เช่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ
อื้อหือเรียกได้ว่าการันตีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจอยากที่จะแบบอยู่คอนโดอยู่เองนะคะ หรือว่าลงทุนที่นี่ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะพาไปที่ไหนอีกนะคะรีวิวลองอยู่เราจะพาไปไหนก็รอติดตามกันค่ะ
อืม อืม ครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับผมสามารถคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้นะฮะด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ